GS แบตเตอรี่ จัดกิจกรรมงานสัปดาห์แห่งความปลอดภัย สิ่งแวดล้อมและพลังงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา คุณชิเงโตะ ยูอาสะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยาม GS แบตเตอรี่ จำกัด และนายเจษฎาเจียมพานทอง กรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม GS แบตเตอรี่ จำกัด เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมและกดปุ่มเปิดงานสัปดาห์แห่งความปลอดภัย สิ่งแวดล้อมและพลังงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พร้อมมอบทุนการศึกษาให้แก่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ ณ อาคารโรงอาหารบริษัทสยาม GS แบตเตอรี่ จำกัด ถนนสุขุมวิท ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ โดยมีคุณกัญญกร กุลวณีวรยา ผู้จัดการส่วนความปลอดภัย กล่าวรายงานความเป็นมาของการจัดกิจกรรมและสถานการณ์ภาพรวมด้านความปลอดภัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร กรรมการผู้จัดการใหญ่ กรรมการผู้จัดการ หัวหน้าฝ่ายและพนักงานบริษัทสยาม GS แบตเตอรี่ จำกัด ตลอดจนภาคีเครือข่าย ตัวแทนสถานีตำรวจภูธรบางปู วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ นายพัชระสัสิชาชยามร หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมงานสัปดาห์แห่งความปลอดภัย สิ่งแวดล้อมและพลังงานในครั้งนี้นะคะ ทางบริษัทสยาม GS แบตเตอรี่ จำกัด ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้เพื่อปลูกฝังให้พนักงานทุกคนมีจิตสำนึก และมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความปลอดภัย เป็นการรณรงค์ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยโดยให้พนักงานทุกคนนะคะมีส่วนร่วมในงานความปลอดภัย และเล็งเห็นความสำคัญในการร่วมมือร่วมใจ ลดการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน และเป็นการขับเคลื่อนงานความปลอดภัยขององค์กร โดยการสร้างองค์ความรู้ และสร้างกระบวนการเพื่อให้เกิดการปฏิบัติด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัย ให้เป็นนิสัย ก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมความปลอดภัยขึ้นเพื่อมุ่งสู่การจัดการสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยและอาชีวอนามัย สู่ความเป็นเลิศขององค์กรต่อไปค่ะ โดยบรรยากาศภายในงานนะคะ มีการจัดนิทรรศการความรู้ด้านความปลอดภัย สิ่งแวดล้อมและพลังงาน ตรวจเช็คสภาพรถจักรยานยนต์และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี โครงการขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจำหน่ายหมวกนิรภัยราคาพิเศษให้กับพนักงานนะคะตลอดจนกิจกรรมสันทนาการร่วมสนุกตอบคำถามผ่าน GS Society ลุ้นรับของรางวัลกับบูธกิจกรรมจากบริษัทภายนอก อาทิเช่น บริษัทบอร์เนียวเทคนิคอล ประเทศไทย จำกัด บริษัทผลธัญญะ จำกัด มหาชน สมบูรณ์พาณิชย์ โคมัตสึอินดัสทรี จำกัด บริษัทอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทย จำกัด บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ จำกัด โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.และบริษัทอีซูซุพระนครสาขาบางปูค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ บริษัทบอร์เนียวเทคนิคอลประเทศไทย วันนี้มาในนามของตัวแทนจัดจำหน่ายอุปกรณ์ safety สาม เอ็ม ค่ะ แล้วก็แบรนด์อื่นๆอีกมากมายนะคะ ได้มานำแสดงอุปกรณ์ safety นะคะ ในงาน Safety Week สัปดาห์ความปลอดภัยของบริษัทสยาม GS แบตเตอรี่ในวันนี้ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ได้มาร่วมงานค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ